ตามมานะ ก็เข้ามาเล่นลีกสัก20 นาที แล้วก็ลีกวันนี้ก็เดี๋ยวพี่ขอ5 คน 5 คนขอม้วนหน้า5 รอบพอ
ร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแน่
กลางเนี่ย เดี๋ยวกันนะวันนั้นเล่น แม่งก็บอกว่าเนี่ยไม่เล่นแล้วพอเก็บตังค์นะพี่แม่งโคตรก่อยเลยทุกคนแม่งตึง
เกมหนักเกมหนัก ไม่ทุกคนเนี่ยไม่ยกเว้นผมไง
เอ
เนี่ยอย่างไอ้บอยเนี่ยกลัวเสียบอยแบบโอ้โห200อีกแล้ว
อแล้วเลี้ยวไปคนเดียวด้วย
อ่ะงั้นเอางี้จะได้มันๆหน่อยนะเดี๋ยวมันก็ไม่มีอรรถรสอีกเอางี้แล้วกันพี่ขอ9 คนขอคนละ100แล้วกัน
ได้
9 ได้ไหม
ร้อยหนึ่งมา
อ่ะ9 คนนะคนละ100แต่ว่า900นี้ฟังก่อนนะ900นี้ไม่ได้กินกาแฟนะ900นี้เก็บเข้ากองกลางให้พี่วุฒิเพราะว่าพรุ่งนี้มีเจมส์กับสยามเป็นคนจ่ายกาแฟให้เรียบร้อยแล้ว
มันบอกว่ามาทันพี่มันบอกว่ามาทัน
สยามเป็นไง ไม่สยามมาทันไม่ได้เพราะพี่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์พอดี
ไอ้ไม่ได้
ครับ
ตรงเวลาบ้า
เดนนี้พูดหน่อยดิไม่เดนนี้ว่าไงตรงไหมพูด อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
พูดอะไรนะ
ฮะ
หนึ่งนาที
late ไหม late ไหม
นิดนึง นิดนึงก็เลย
เข้าข้างกันจริงเลยแล้วพี่เจมส์อ่ะพี่เจมส์
เข้าข้างจริงว่ะ
late ไหม
เยอะ
โอเคไปตามนี้เลยไป <laughs>
เวลานี้เลยพี่ป่ะ เจนนี่ไม่ช่วยอะไรไม่ได้
ไม่ช่วยอะไรเลย
ก็รอมันหล่นลงมาหน่อย
โอเค กะว่าสนามแห้ง หรือจะเอา200 100พอ ร้อยเดียวพอร้อยเดียว 200เอา100หรือ200เดียว เลลี่เลลี่ เลลี่เอา100หรือ200เฮ้ยวันนี้ฮะ200เอ้ยเอา200ไหมมันจะได้มีแบบ100มันเหมือนแบบเดี๋ยวก็ไม่อยากไล่อีก200เอาไหม200มาหน้าเล่น หนึ่ง นับเลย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 
พี่ตุน
พี่ตีเปลี่ยนหน่อย
เดี๋ยวมาพี่ตี พี่นัทเปลี่ยน 5 6 7 8 9 โอ้ย ขยับเลยพี่ขยับเลย 3 4 3 4 5 6 ขยับเลยขยับเลย 8 9 10 11 2 3
โอ้ยได้แล้ว
ไปก่อนแล้วก่อนนั่น10
มานี่
2
3 4
เป็ดเปลี่ยนแล้วเป็ด
เฮ้ยได้
ไปก่อนแล้วก่อน8 9 20 11 เฮ้ยช่วยช่วย
โอเค
ช่วยช่วย
ตีเปลี่ยน
8
เยี่ยม
9
เฮ้ยลูก
ช่วยช่วย
โอ้ยไม่มีช่องไปแล้ว
ช่วย
มาแล้ว
ครับ3 4 5 6 7 8 9 20 ยอดพี่ต่อ
โอ้ยครับ
เฮ้ยบอลเนียนเลย
ก่อน
ไอ้เสียวเสียว
พี่ต้อง
บอลให้เขาเล่นง่ายเลย
ไปไป
10 1 2 3
สายตาพิฆาตจัด
2 3 5 6
อะไรวะ เฮ้ย โดน
ไอ้จานโดนลูกจาน
10
2 3 4 5
ระวังระวังระวัง
เหี้ยแม่ง
โอ้โหไม่ไหว เดี๋ยวก่อนพี่มีให้เลือกจะเล่นเองพี่ต่อเวลาให้ก็ได้5 นาทีแต่ว่าพี่มีโปรโมชั่นให้ คนที่เสีย200อ่ะ ได้คนละ100ใช่ป่ะ10 คนไม่เสียก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ให้เล็กณเดชน์แล้วได้บอย3คน ไล่ในนี้ให้นะแต่พี่ให้ครั้งเดียว พี่อยากได้60 พาร์ท ถ้า60 พาร์ทนะ60 พาร์ท ทำได้60 พาร์ท100ไม่ต้องจ่ายพรุ่งนี้ไอ้เจมส์กับสยามก็ไม่ต้องจ่ายกาแฟด้วย
เฮ้ย60 พาร์ท
เนี่ยโอเคใช้เริ่มนะให้2ครั้งนะโอเคเริ่ม
เย็น พี่ซอเปลี่ยนไป
อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวตั้งหลัก
โอ้โหโยนเกมเนี่ย
เล่นหนึ่ง สอง
เฮ้ยเฮ้ย
สาม
พี่ซอเปลี่ยนพี่ซอ
ห้า เจ็ดแปด เก้า
เฮ้ย โดนมาโดนมา โดนไหมจ่ายไปเลยพี่บอยโดนเหรอ
โดน
โดน
โอเคครับ
Wait, me, I not pay.
I pay anyway. I pay anyway.
Fuck, man.
I pay anyway, man.
You missed the pass.
I pay anyway,
You missed the pass, man.
Anyway, man.
โอ้ย
จริงจังไปนะ